สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการกินกับ Toze ครับตอนนี้ผมมีเมนูมาฝากอีกแล้วนะครับผมอีกหนึ่งเมนู ไม่ใช่อีกหนึ่งเมนูต้องเรียกว่าเป็นสินค้าเลยดีกว่า นะครับเป็นสินค้าเป็น ขนมที่สามารถหาซื้อได้ นะครับผมในร้านค้านะครับก็คือ ยี่ห้ออะไรนะ Big Thunder นะครับ Big Thunder ช็อกโกแลตนี่นะครับ ก็คือจะเป็นช็อกโกแลตอันใหญ่ๆนะครับแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย นะครับนี่ครับเดี๋ยว แกะออกมาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคนี่คร่าวๆประมาณนี้เพราะเราแบบทำลายแท้งมาแล้วนะ คร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวกินกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ สีน่าทานมากๆนะ ต้องอย่าให้ละลายนะครับมีข้อแม้ว่าอย่าให้ละลายถ้าละลายหรือว่าหักหรือว่าอะไรอย่างนี้สภาพไม่สวยนี่ ดูแล้วน่าจะไม่อร่อยเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองกินกันเลยดีกว่าครับว่าอร่อยจริงอย่างที่เขา ล่ำลือกันไหม คืองี้ คือมันช็อกโกแลตข้างในมันจะมีไส้ครับ เป็นสีดำๆ อร่อยอร่อย ใช่ บอกเลยว่าต้องซื้อมาทานให้ได้ ย้ำอีกครั้งครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ Big Thunder ช็อกโกแลต ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปซื้อได้ครับตามร้านค้า ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเป็นมินิมาร์ทหรือว่าเป็นร้านสะดวกซื้อ ที่มีเลข7อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองไปหาดูได้นะครับ ยังไงช่วงนี้พักก่อนสักครู่นึงครับช่วงหน้ากลับพบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่2กับรายการกินกับ Toze ครับ